แล้วพี่มีเคยมีทะเลาะกันบ่แบบร้ายแรงสุดนี่
ไม่ค่อยทะเลาะแบบร้ายแรงสุดส่วนใหญ่จะงอนบางครั้งเราไม่ค่อยไม่ได้ไม่ได้นอนด้วยกันบ่อยเพราะเขามีบ้านเขาเราอยู่บ้านเราแล้วเราเป็นเราเป็นคนโรคจิตอย่างหนึ่งคือชอบนอนบ้านตัวเองไม่ชอบนอนบ้านคนอื่นก็เลยงอนเรื่องการที่ขาดขาดการทำการบ้าน
อืม อืม ใช่ ค่ะ
<laughs> ให้เรา บ้าง
เออ
แต่ส่วนใหญ่ที่งอนเลยอะบ่อยๆเลยคือเราก็แบบว่า
เออ
ช่วงนี้เหนื่อยมากเลยแต่ขาดการเอาใจ
เนาะเราเฮามันก็ติดแหละ
อ๋อ
มันก็ต้องมีตัวเนาะ
เชื่อป้าวันแรกเป็นอะไรที่แบบพูดตามตรงนะแบบมันเป็นอะไรที่แบบสะใจมากเลยอะ
เออ มันคือผาดโผนโจรทะยานท่าผีเสื้อ
อีเนี่ยนั่นเหรอที่แชร์แชร์กันแล้วอยากได้อะ จิตตอนนั้นมันเป็นอย่างนี้เลยอะอ๋ออีเนี่ยเหรอที่ทุกคนแชร์แชร์กันแล้วอยากได้อะ มันอยู่ตรงนี้แล้วมาเลย
กรรเชียงมาเลย
กรรเชียงมันเลย
เออเลิศจริงอยากมี
<laughs> จริงตอนนั้นเป็นอย่างนั้นเลย
เออ